ผู้โดยผู้บริหารเดินเพื่อเกิดการติดตาม เข้าถึงที่หมายได้ตั้งแต่และสถานีดอนเมือง
Alsthom หมายเลข 4228 เอาละครับขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่212นะครับก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะครับไปแล้วนะครับ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟตะพานหินปลายทางไปยังกรุงเทพหัวลำโพงนะครับผมขณะนี้ขบวนที่212ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะครับ บ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ